สู้เข้าไป มันค่ายพยัคฆ์เฮา เช้ามื้อนี้สิมีผลงานหยังบ่ เฮาว่ากันไป ว่ากันไป ผ่อนเข้ามาเลยแล้วครับ อุ้ย นะครับ อีหยังนั่นน่ะ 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 เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย กูมองไม่ทันเลยเว้ย เออ อยู่ตรงนี้นะเมื่อกี้นี่ ไหนวะ ใช่วะ เฮ้ย ถอยออกสุนัข ไม่เกี่ยวกัน พวกมึงอย่าเพิ่งกวนน้ำดิ กูกำลังเจออะไรพิเรนทร์พิเรนทร์ตรงนี้เมื่อกี้นี่ เออ อะไรวะ เมื่อกี้มันอยู่นี่เลย โอ้ เมื่อกี้มันอยู่นี่เลย ไปไหนแล้ว เจอเหยื่อค่ายพยัคฆ์เข้าไปบินอย่างเดียวแหละ ค่ายพยัคฆ์บินอย่างเดียว